ค่ะสวัสดีค่ะ saypan ค่ะ หรือว่าป่านศรีชนีมีของนะคะ จากเพจ SP saypan นะคะ วันนี้นะคะป่านก็จะมาเมาส์มอยเกี่ยวกับเรื่องกระดาษทิชชู่ ซึ่งแบบเพิ่งจะรีวิวไปนะคะ ว่ากระดาษทิชชู่เนี่ยสำคัญชะไหน ก็คือแบบว่า คือตอนนี้นะคะเราใช้กันมั่วตัวไปหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระดาษชำระนะคะ กระดาษ ที่เป็นกระดาษรีไซเคิลนะคะ หรือว่าเป็นกระดาษสีชมพูที่เราเห็นกันนะคะ แล้วก็จะมีแบบว่ากระดาษเช็ดหน้านะคะ แล้วก็จะเป็นกระดาษที่เป็นกระดาษอเนกประสงค์ที่เป็นม้วนใหญ่ๆนะคะ ซึ่งแบบ คือจริงๆแล้วเนี่ยหลังจากที่ป่านเป็นสิวเนี่ยนะคะหลังจากตอนนู้นนะคะที่หน้าแหกไปเนี่ยคือป่านเนี่ยเลิกใช้ ผ้าเช็ดตัว ผืนเดียวกันกับผ้าเช็ดหน้าคุณนึกออกไหมคือแบบว่าเรารู้สึกว่า เราเช็ด ตัวเนี่ย แบบหลายจุดมากเลยซึ่งแบบมันก็จะมีแบบแหล่งที่เป็นแบบเชื้อโรคหรือว่าอะไรกันไปนะคะก็แล้วเอามาเช็ดหน้าอีกอ่ะก็คือรู้สึกว่ามันสะอาดไม่เพียงพอนะคะก็เลยเปลี่ยนความคิดว่าเนี่ยเดี๋ยวเราใช้เป็นผ้าเช็ดหน้าที่เป็นผ้าเช็ดหน้าเลยนะคะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยปั่นจะเปลี่ยนทุก3วันนะคะเพราะว่าเรากลัว ว่ามันจะแบบสกปรกหรือว่ามีเชื้อโรคอะไรประมาณนี้ค่ะแต่วันไหนเนี่ยที่เรา ลืมเปลี่ยนหรือไม่ได้เปลี่ยนนะคะพอมันครบ3วันเนี่ยปั่นจะใช้กระดาษทิชชู่ทันทีนะคะแล้วก็อย่างเช่นที่มาขอนแก่นเนี่ยค่ะปั่นก็จะ ไม่เอาผ้าขนหนูที่เป็นผ้าเช็ดหน้ามาแต่ว่าปั่นจะใช้เป็นกระดาษทิชชู่เช็ดหน้าแทนนะคะเพื่อความ safe เพราะว่าแบบ คือบางทีเนี่ยค่ะคือแบบถ้าเกิดว่าเราเป็นสิวหรือว่าเราอะไรเงี้ยค่ะคือแบบ เราเป็นคนที่หายากอะเราก็เลยแบบจิตกับการที่แบบ ถ้าเกิดอันไหนที่มัน safe ได้นะคะเราก็ควรจะ safe นะคะแล้วก็ คือบางทีเนี่ยเราใช้เนี่ยเราก็มั่นใจว่ามันสะอาดชัวร์ค่ะ ค่ะแล้วก็อย่างเช่นกระดาษทิชชู่นะคะที่ป่านรู้แน่ๆเลยเนี่ยก็คือจะมีแบ่งทั้งหมดเป็น2ประเภทใหญ่ๆนะคะก็คือเป็นกระดาษเยื่อใหม่นะคะแล้วก็เป็นกระดาษที่เป็น เยื่อหมุนเวียนนะคะหรือว่าเป็นกระดาษรีไซเคิลนี่เองนะคะ เนี่ยค่ะป่านก็ไปหาตัวอย่างมาได้นะคะอันนี้เป็นกระดาษหมุนเวียนนะคะหรือว่าเป็นกระดาษรีไซเคิลนะคะ ที่เราคุ้นเคยกันดีก็คือจะมีสีชมพูแบบนี้นะคะแล้วก็ จะเป็น กระดาษที่แบบเนี่ยค่ะ texture สีแบบออกฟ้าๆม่วงๆแล้วก็แบบว่าตามกระดาษเนี่ยจะมีแบบว่า หมึกเนี่ยค่ะจะมีแบบจุดๆหมึกหรือว่าเป็นแบบว่า เกี่ยวกับเรื่องแบบคือกระดาษมันไม่ค่อย clean เท่าไหร่นะคะเพราะว่ามันคือกระดาษรีไซเคิลนะคะสองอย่างนี้นะคะซึ่งแบบ พูดกันแบบขำๆเลยนะคะก็คือแบบอันนี้แบบเช็ดทีนี้แบบ บาดไปถึงซวงเลยไหมคุณ <laughs> แล้วก็แบบคือตอนแรกนะคะ คือป่านไม่ทราบว่า2อันนี้คือเป็นกระดาษหมุนเวียนหรือว่ากระดาษรีไซเคิลนะคะ จนแบบว่ากระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเขามาออกประกาศเตือนว่ากระดาษทิชชู่แบบนี้นะคะ ไม่ควรเอามาใช้กับการแบบรองอาหารอย่างเช่นซับคราบน้ำมัน อย่างแบบว่าเวลาสาวๆเนี่ยชอบไปกินข้าวแล้วก็เจอแบบของทอดเนี่ยค่ะ ก็จะเอากระดาษทิชชู่เนี่ยซับน้ำมัน ซึ่งแบบคุณหารู้ไหมว่ากระดาษทิชชู่สีชมพูแบบนี้นะคะ พอซับน้ำมันปุ๊บเนี่ยเฮ้ยคือแบบมันใส่สีมา เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่มันแบบว่าเป็นกระดาษรีไซเคิลนะคะ หรือว่าสีเนี่ยต่างๆเนี่ยคือมันจะตกค้าง แล้วมันก็จะเจือปนอยู่ในแบบ อาหารที่เรากินเข้าไปนะคะ ซึ่งแบบ คือแบบฉันก็เพิ่งรู้ เพราะว่าฉันก็ซับบ่อยเหมือนกันนะคะ พอรู้หลังจากนั้นเนี่ยปั่นก็จะแบบว่า แทบจะไม่ใช้อีกเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ แต่ก็ถ้าเกิดว่าเอามาใช้แบบใช้ประโยชน์ทั่วไปที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องอาหาร หรือว่าเอามาเช็ดหน้าอย่างเงี้ยค่ะ ก็ มันก็พอได้อยู่นะคะ เพราะว่ามันก็เป็นกระดาษรีไซเคิลนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าพูดว่ามันไม่ดีเลยเนี่ยก็จะหาว่าดิฉัน discredit เขาอีกนะคะ ก็ถือว่าใช้ได้นะแต่ว่าไม่ควรเอามาใช้กับหน้าหรือว่าอาหาร ส่วนกระดาษเยื่อใหม่นะคะ ที่เราเห็นกันไปที่เราเห็นกันนะคะ ก็คือจะเป็นกระดาษสีขาวๆแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นกระดาษชำระนะคะ ที่เราเอาไว้แบบว่า เข้าห้องน้ำอะคุณคือแบบเอามาแบบ เช็ดก้น หรือว่าเอามาแบบว่าเช็ดทำความสะอาดเวลาเข้าห้องน้ำอะแต่คือแบบคุณเคยใช้กระดาษแบบนี้ แล้วเอามาแบบล้างหน้าแล้วใช้กระดาษอันนี้ซับหน้าไหมคะคือ อย่างป่านเนี่ยค่ะป่านเคยแบบว่า ล้างหน้าแล้วคิดว่ากระดาษทิชชู่เนี่ยแบบไหนเนี่ยมันก็เหมือนกันหมด แต่จริงๆเนี่ยมันไม่ใช่นะคะ ก็คือกระดาษทิชชู่แบบเนี้ยมันไม่เหมาะกับการเอามาเช็ดหน้าเลยคุณ คือมันเหมาะกับการแบบเอาไปเช็ดก้นมากกว่านะคะ เพราะว่า อย่างเวลาเราล้างหน้าเปียกๆเนี่ยแล้วเราใช้อันนี้เลยนะคะ คือมันจะแบบ มันจะมีแบบว่า เศษของกระดาษเนี่ยค่ะตกค้างตามหน้านะคะ แล้วก็เราจะรู้สึกว่ามันจะไม่ทนน้ำนะคะ เหมือนกับเราใช้กระดาษเช็ดหน้าที่เราใช้นะคะ ที่เขาแบบว่าแบ่งประเภทไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะ กระดาษเช็ดหน้าที่ป่านชอบใช้นะคะ คือป่านชอบใช้ยี่ห้อ Kleenex นะคะ ถามว่ามันดียังไง คือตอนแรกเนี่ยเราไปซื้อเนี่ยเราก็แบบเฉยๆนะคะ เพราะว่า เราก็คิดว่ายี่ห้อไหนเนี่ยมันก็เหมือนกันนะคะ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเรากลับมองที่แบบ1เนี่ยคือราคา2เนี่ยปริมาณนะคะ3นี่ก็คือแพคเกจจิ้งความทนทานอะไรประมาณนี้ค่ะ คือแบบที่เราเลือกใช้นะคะ4เนี่ยคือ ส่วนตัวป่านนะไม่ชอบกระดาษทิชชู่ที่มันมีสีนะคะที่เป็นกระดาษเช็ดหน้า หรือว่าเป็นแบบอะไรที่มันพิมพ์ลายนะเพราะเรารู้สึกว่า มันจะไม่แบบคลีนนะคะแล้วก็มันจะไม่บริสุทธิ์เต็มที่สำหรับกับหน้าเราอะไรเงี้ยค่ะป่านก็เลยเลือกกระดาษทิชชู่ที่แบบว่าเป็นกระดาษสีขาวๆแบบนี้มากกว่านะคะ ซึ่งล่าสุดเนี่ยไปซื้อตัวนี้มานะคะ3แถม1แต่ได้ตัวนี้แถมมานะคะ แถมมานะคะ ซึ่งแบบมองดูเฮ้ยอันนี้มันตัวใหม่นี่หว่านะคะแล้วก็มันก็แบบว่าเป็นแบบกระดาษทิชชู่ที่มันแบบว่ากล่องเล็กกว่านะคะซึ่งตัวนี้ รู้สึกว่าจะเป็น150แผ่นนะคะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะมีอยู่แค่80แผ่นนะคะซึ่งแบบ มองไปเนี่ยข้างๆเนี่ยก็คือจะเห็นแพ็คอันนี้เหมือนกันนะ3กล่องในราคา125บาทฉันก็เลยเฮ้ย คือแบบมันก็กระดาษทิชชู่เหมือนกันปะวะแล้วมันก็แบบคือถามตัวเองเหมือนกันว่ามันแพงอะไรนะคะพอดีได้ตัวแถมมาก็เลยได้มาลองใช้นะคะค่ะอย่างถามป่านนะคะว่ามันแตกต่างกันยังไงนะคะก็คือแบบว่าอย่างที่มองตอนแรกเนี่ยก็คือ1เนี่ยมันแพงกว่าแน่นอนนะคะ2เนี่ยคือแบบเกิด question mark ในหัวแล้วนะคะว่าคือมันแพงกว่าแสดงว่ามันต้องดีกว่าปะวะก็เลยแบบดูๆนะคะก็คือ ดูที่หลังกล่องนะคะก็คือเขาเขียนว่านวัตกรรมใหม่ล่าสุดของกระดาษเช็ดหน้านะคะที่มอบความสะอาดหมดจด ด้วยกระดาษนุ่ม3ชั้นพร้อมสารสกัดจากชาขาวนะคะซึ่งบั่นเคยไปอ่านนะว่าอีชาขาวเนี่ยก็คือส่วนผสมของชาขาวเนี่ย เขาจะช่วยเกี่ยวกับเรื่องกำจัดแบคทีเรียนะคะแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับแบบว่า คือมันเป็นแบบ เป็นส่วนเสริมอะทำให้การทำความสะอาดเนี่ยมันสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ช่วยบำรุงผิวด้วยนะคะและความแตกต่างอย่างที่สองนะคะก็คือเนี่ยค่ะแกะออกมาเห็นไหมคะมันก็จะหนา กว่าปกตินะคะซึ่งอันนี้จะเป็นอันที่ ป่านใช้ปกติแล้วนะคะก็คือมันจะบางกว่านะคะแล้วก็มันก็มีแค่2ชั้น นะคะ อันนี้จะมีแค่2ชั้น นะคะแกะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนอันนี้นะคะมันก็จะแบบว่าเป็นหนาๆแบบนี้นะคะแกะออกมาเนี่ยมีทั้งหมด3ชั้น เนี่ยค่ะ3ชั้น ก็เลยอ๋อนึกบางอ้ออ๋อมันดีกว่าตรงนี้นี่เองก็คือมันมี3ชั้นนะคะแล้วก็ป่านก็ลองใช้นะคะใช้ล้างหน้าเมื่อวัน2วันก่อนนะคะที่ผ่านมาเนี่ยคือแบบรู้สึกว่าปกติเนี่ยที่เราจะใช้ตัวนี้นะคะเราจะดึงแค่เราแบบจะดึงเยอะมากเลยเวลาเราล้างหน้าแต่ละทีก็คือแบบดึง1 2 3 4นะคะในการ เช็ดหน้าแต่ละทีถึงจะรู้สึกว่าแบบ มันซึมซับได้หมดแล้วมันสะอาดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือประมาณ4อันนะคะ แต่ว่าสำหรับตัวใหม่นะคะที่ปั่นได้แถมมานะคะมันก็จะดึงแค่ เนี่ยค่ะมันก็จะดึงแค่1นะคะ ซับหน้า แล้วก็รู้สึกว่ามันก็ซับจนแบบเกือบหมดแล้วเงี้ย1นะคะมันใช้ปริมาณน้อยลงนะคะ2เนี่ยก็คือส่วนผสมดีขึ้นนะคะก็คือ เหมาะกับการที่เอาไว้แบบเช็ดหน้าทำความสะอาดหน้านะคะอย่างแท้จริงนะก็วันนี้นะคะปั่นก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะคะหวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์ ต่อทุกท่านนะคะที่ใช้กระดาษทิชชู่ในชีวิตประจำวันนะคะแล้วก็ใช้ หวังว่าทุกท่านจะใช้อย่างถูกวิธีนะคะก็วันนี้ปั่นไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ